สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับรายการใหม่ของเรานะครับ รายการนี้ชื่อว่า Better Being by BIM by BIM คำว่า BIM นี่นะครับ มาจากคำว่า Balance
อือฮึ
Immunity
ครับ
นะ
การสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุล
ที่มีความสมดุลนะครับ ในร่างกายของเราเนี่ยมีภูมิคุ้มกัน ซึ่งตัวภูมิคุ้มกันที่สำคัญก็คือเม็ดเลือดขาว
ครับ
แล้วร่างกายของคนเราเนี่ยมันอาจจะมีภูมิคุ้มกันมากเกินไป มันก็กินตัวเอง
แน่นอน
น้อยเกินไป
ก็ไม่ดี
โรคภัยไข้เจ็บเข้ามาได้ง่าย
อืม
ขยันเกินไป
ก็
เป็นเหมือนทหารที่ยิงไม่หยุด
hyper
ส่วนน้อยเกินถ้าขี้เกียจ
อ่า
ก็แปลว่าไม่ทำงาน
ครับ
ศัตรูเข้ามาไม่ดูไม่แลนะฮะ Better Being by BIM ก็แปลว่าจงมีชีวิตที่ดีกว่า
อืม ครับ
ด้วยการดูแลรักษาภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราให้อยู่ในสภาพที่สมดุล
อื ม ใช่แล้วครับ
นะฮะปัจจุบันวิทยาการก้าวหน้า ตัวช่วยที่เขาใช้กันก็คือผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
อ๋อ
นะฮะ supplementary diet
ที่เขาเรียกว่าการจะเอาอาหารเนี่ยมาเป็นยา
ใช่
หรือว่าเป็นอาหารเสริมนี่แหละ
อย่ากินยาเป็นอาหาร
แต่ให้กิน
แต่กินอาหารให้เป็นยา
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ทำให้นักวิทยาศาสตร์ไทยกลุ่มหนึ่ง ซึ่งเรียกว่า Operation BIM
อืม
ปฏิบัติการเพื่อความสมดุลของภูมิคุ้มกัน
อืม
นักวิทยาศาสตร์กลุ่มนี้เนี่ยเขาก็ไปนำเอาพวกผลไม้ไทยผักไทยเนี่ยนะคะ
อ่าฮะ ครับ
ฝรั่งบ้างงาดำบ้างมังคุดบ้าง
อ่า
แล้วก็เอามาผสมผสานกันสกัดเอาสิ่งที่ดีที่สุดออกมา
อ่าฮะ
แล้วก็สกัดเอาสิ่งที่เป็นพิษเป็นภัยออกไป
ออกไป
นะครับแล้วก็เอามาผสมผสานกันเพื่อให้มันเสริมพลังซึ่งกันและกัน
อ่า
นะพอเสริมพลังปั๊บก็ได้ผลิตภัณฑ์อาหารเสริม
ครับ
ที่เมื่อเรารับประทานเข้าไปแล้ว
อืม
จะไปดูแลภูมิคุ้มกันของเราให้พอเหมาะพอดี
ซึ่งทุกวันนี้เนี่ยยังไม่มียาชนิดใดนะครับไม่มียาชนิดใดที่สามารถสร้างภูมิคุ้มกันได้ครับ
แล้ววันนี้ เราอยากจะพูดว่ามันมีสิ่งที่จะช่วยโรคภัยไข้เจ็บอยู่โรคหนึ่ง
เอาวันนี้จะเป็นโรคที่หลายคนหาทางออกไม่ได้มานาน
โอ้โหพี่มีเพื่อนมีรุ่นน้องที่เป็นนะคะบางคนเข้าห้องแอร์ปั๊บปึ๊ดฟัดฟึดฟัดฟึดฟัด
มันคือภูมิแพ้
บางคนนี่นะ
โรคภูมิแพ้
ชาวบ้านทำความสะอาดนะตบที่นอนทีเดียวก็นั่นไปเลยปุงอะไรอย่างเงี้ย
อืม หรือบางคนอากาศเปลี่ยนก็น้ำมูกน้ำหูน้ำตามาพร้อมกันหมดเลย
ถูกต้อง
บางคนต้องเข้าไปอยู่ในห้องปรับอากาศต้องไปทำงานกับเพื่อนก็อยู่ไม่ได้อะ
ทรมานทรมาน
แต่ว่าโรคนี้เนี่ยจริงๆแล้วสาเหตุมันสามารถที่จะหาทางออกได้ซึ่งผลิตภัณฑ์ของ BIM นี่แหละจะช่วยได้
ครับ
อ่ะไปฟังกันครับ
เป็นมาประมาณ 20 กว่าปีแล้วค่ะ ในเรื่องของภูมิแพ้เป็นมานานมากนะคะ
แพ้อะไรยังไงครับ
ฝุ่นละออง เกสรดอกไม้นะคะ
อืม อือหือ
แล้วก็แม้แต่ขนสัตว์ก็เป็น จากที่ได้ไปพบคุณหมอเนี่ย คุณหมอก็บอกว่าภูมิแพ้เนี่ยยังไงก็ไม่หาย
อืม
ให้ยามาทานตลอดนะคะ พอถ้าเราเป็นมากๆเนี่ย พอจามปุ๊บเนี่ยจะเกิดอาการคันตาทั้งสองข้างค่ะ คันตาแล้วก็บวม อย่างน้อย 3 วันถึง 4 วันถึงจะยุบ
แล้วระหว่างนั้นใช้วิธีการดูแลยังไงครับ
ในระหว่างนั้นก็ทานยาค่ะ ตอนที่เราเป็นอยู่
เอาคุณหมอก็จะให้ยามาทา
ค่ะทานยา วันหนึ่งเนี่ยถ้าเป็นครั้งเดียวนะคะ มันจะบวมอย่างนั้นประมาณ 3 วัน อาจจะเป็นความโชคดีของตัวเองก็ได้นะคะก็ได้นั่งดูรายการก็ท่านอาจารย์ก็ออกมาพูด
ครับ
แล้วเราก็ได้ดูจนจบรายการ ก็เลยตัดสินใจว่ามีเบอร์ที่วิ่งอยู่เราโทรไปเลยค่ะ
โทรมาเลย ได้ทดลองทานสีอะไรฮะ
สีเขียวก่อนค่ะ
สีเขียวก่อน
ค่ะเช้า2ก่อนนอน 2 ค่ะประมาณ10
เช้าสองก่อนนอนสอง
กว่าวันนี้อาการเริ่มดีขึ้นแล้ว คือมันหายไปเลย ไอ้ที่จามที่มันก็หายไปด้วย
ครับโดยไม่รู้ตัวไหมฮะ
ไม่รู้ตัวค่ะ
ครับทุกวันนี้ยังต่อเนื่องไหมฮะ
ต้องเหมือนทุกวันค่ะ ก็วันละ2 แคปซูล
อืม ครับ
ภูมิคุ้มกันที่ไม่สมดุลทำให้เกิดภูมิแพ้อากาศ กรดไหลย้อน กระเพาะลำไส้อักเสบ ติดเชื้อ เข่าอักเสบ เบาหวาน เนื้องอกและมะเร็ง Operation BIM สร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุล มิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ ด้วยวิทยาการภูมิคุ้มกันล่าสุดในศตวรรษที่ 21 ปลอดภัย ไร้ผลข้างเคียง
ปัญหาภูมิแพ้
ใช่ค่ะ คุณพ่อเป็นก็เลยคิดว่าอ่ะเป็นกรรมพันธุ์ก็เลยแบบ
ครับ อืม
ไม่ได้ค่อยใส่ใจเท่าไหร่เพราะว่าอาการมันก็เหมือนกับคนทั่วๆไปก็ไอ
เช้ามาน้ำมูกไหลจาม
จามถ้าผ่านไปสัก10 กว่าปีเนี่ยอาการเริ่มรุนแรงขึ้น มาทำผ้าไหมส่งออกฝุ่นจากผ้าเนี่ยมันก็เลยรุนแรงขึ้น
อื มฝุ่นผ้า
ตอนที่รีดผ้าอยู่เนี่ยค่ะ น้ำมูกเนี่ยมันไหลออกมาเป็นน้ำเหมือนเปิดน้ำก๊อกเองเลย ก็เลยต้องรีบคว้าผ้ามาอุดจมูกเอาไว้ก็เลยเราเป็นอะไรจนกระทั่งมันเริ่มบวมแล้วเริ่มอักเสบเนี่ยมีตาเริ่มบวมละ
อ๋อนี่เริ่มรุนแรงไปถึงตา
ค่ะ หัวบวมปวดหัวตอนนี้ฝุ่นก็เริ่มเยอะแล้วก็เลยเลิกดีกว่า
อืม
อาชีพนี้ไม่เอาแล้ว
ฮะ
เพราะว่าสู้ฝุ่นไม่ได้เลยอะค่ะ
โอ้โห เสียอาชีพไปอาชีพหนึ่ง
ค่ะ
หันมาดูแลสุขภาพไม่ใช้ยา
ค่ะ อาจารย์หมอว่านี่ยาในนี้มีอะไรบ้าง อันดับแรกสเตียรอยด์ค่ะ
ก็เลยไม่เอายาเคมีเลย
ใช่ ใช่เพราะว่ามันผลข้างเคียงเยอะมากสเตียรอยด์เนี่ยค่ะ
ซึ่ง
ทีแรกก็ไม่รู้คืออะไรอะ BIM เนี่ย
เออ
พี่เขาบอกอ๋อ Balance Immune น่ะ2 อาทิตย์น้ำมูกน้อยลง ไอจามทนอากาศอึดอะอึดขึ้นตั้งเยอะ
ทานมานานเท่าไหร่ครับ
กินไป3 ขวดแล้วค่ะค่ะ
ต่อเนื่อง3ขวดคุณภาพชีวิตดีขึ้น
ค่ะ โอ้ดีขึ้นมากๆเลยอะค่ะ
โดยที่ไม่ต้องใช้ยาอะไรเลย
ใช่
ทำผ้าไหมต่อไหมฮะ
เพราะว่าเริ่มอาการโลภนิดนึงแล้ว <laughs> ว่าจะนะคะเพราะว่าค่ะ
ว่าจะกลับมานะมันมีของอยู่กับตัว
ค่ะ
ในศตวรรษที่ 21 นะครับ พบว่าผู้ที่มีภูมิแพ้โดยเฉพาะอย่างยิ่งภูมิแพ้อากาศเนี่ยเกิดขึ้นเนื่องจากว่าเม็ดเลือดขาว TH2 มีระดับสูงไปนะก็แสดงอาการทำให้เกิดอาการภูมิแพ้และแพ้ภูมิตัวเองทั้งหลาย แคปซูลของเรานะฮะสามารถที่จะเพิ่ม TH1 และ T regulator อย่างมีประสิทธิภาพสูงมากนะครับโดยเพิ่มถึง 2 เท่า ในเวลาเพียง 15 วัน หากใช้วันละ 4 แคปซูล เมื่อ TH1 เพิ่มขึ้น T regulator เพิ่มขึ้น ทั้ง 2 ตัวนี้มีความสามารถในการไปลดระดับหรือไปปรับระดับ TH2 ให้กลับสู่ภาวะปกติ เมื่อระดับ TH2 กลับสู่ภาวะปกติ อาการภูมิแพ้จึงลดลงอย่างรวดเร็วนะครับ และนี่เองที่เป็นสาเหตุที่ทำให้ผู้ที่มีอาการ ภูมิแพ้อากาศ อาการเหล่านี้หายไปและมีคุณภาพชีวิตดีขึ้นเกือบเป็นปกติอย่างรวดเร็วครับ วิธีการใช้ก็คือใช้ ถ้าหากอาการไม่เยอะอาการไม่มากเช้า 1 แคปซูลก่อนนอน 1 แคปซูล อาการก็จะดีขึ้นนะในเวลาอันรวดเร็ว ถ้าหากเป็นมากกว่านั้นอาการรุนแรงก็ใช้เช้า 2 แคปซูลก่อนนอน 2 แคปซูลก็จะได้เห็นผลในระยะเวลาอันสั้นเช่นกัน หากว่าใช้ 2 แคปซูลก่อนตอนเช้า 2 แคปซูลก่อนนอนแล้ว 7 วันยังไม่ได้มีอาการที่ดีขึ้นเลย สรุปว่าไม่ใช่เป็นแค่แพ้อากาศเท่านั้นแหละ มันจะมีอาการติดเชื้อในโพรงจมูกด้วย กรณีอย่างนั้นก็ควรจะต้องเพิ่มเป็น 6 แคปซูลต่อวันนะครับ 2-3 สัปดาห์อาการเหล่านี้ก็จะหายไปครับ
นี่เขาเรียกอะไรรู้ไหม
ครับ
ประจักษ์พยานตัวเป็นๆหมายความว่าเป็นผู้ซึ่งมีประสบการณ์
อืม
นะฮะที่เขามีปัญหากับโรคภัยไข้เจ็บดังกล่าวนี้นะเขาได้พบกับผลิตภัณฑ์ของBIM
ครับ อืม
ซึ่งตรงนี้เนี่ยอาจารย์พิเชษก็อธิบายให้เราละ
ครับ
ว่ามันทำงานยังไงอะไรต่างๆนานาซึ่งยืนยันอีกทีหนึ่งนะ
อะฮะ ครับ
ไม่ใช่ยา
ไม่ใช่ยาไม่ใช่ยาผลิตภัณฑ์ของเราไม่ใช่ยา
นะครับขอยืนยันว่าเรากำลังพูดถึงอาหารเสริม
ครับ
เราไม่ได้พูดถึงยาถ้าเรียกเป็นภาษาราชการเรียกว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
คือถ้ากินยาเนี่ยมันจะให้ผลในการบรรเทาอาการทันทีแต่ว่าผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเหล่านี้เนี่ยต้องใช้เวลาต้องมีวินัยในการที่จะอดทน
คือมันไม่ใช่ยารักษาโรค
แล้วต้องค่อยเป็นค่อยไป
มันเป็นไปปรับภูมิคุ้มกันในร่างกายของเรานะฮะ
ครับอือฮึ
แล้วถ้าเกิดท่านฟังอาจารย์พิเชษฐ์แล้วเกิดความอยากรู้อยากเห็นเพิ่มเติมให้เกิดความมั่นใจ
ครับ
ได้ฟังผู้ซึ่งเป็นประจักษ์พยานตัวเป็นๆแล้วเนี่ยนะฮะท่านโทรเข้ามาได้ครับสิ่งหนึ่งที่เราต้องจำไว้เสมอคือ การดูแลภูมิคุ้มกันของเราให้อยู่ในสภาพที่สมดุล เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีภูมิคุ้มกันในสภาพสมดุล โรคภัยไข้เจ็บจะเบียดเบียนเราได้ยากมาก และถ้าเราเป็นโรคภัยไข้เจ็บอะไรอยู่เนี่ยมันจะค่อยๆฟื้นสภาพขึ้นมา จนกระทั่งในที่สุดเราจะกลายเป็นคนที่มีชีวิตคุณภาพตามที่เราปรารถนาได้
แล้วอย่าลืมนะครับติดตามเราทั้งสองคนได้นะครับกับรายการ Better Being by BIM นะครับชีวิตที่ดีกว่าด้วยคุณค่าของ BIM นั่นเองครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ภูมิคุ้มกันที่ไม่สมดุลทำให้เกิดภูมิแพ้อากาศ กรดไหลย้อน กระเพาะลำไส้อักเสบ ติดเชื้อ เข่าอักเสบ เบาหวาน เนื้องอกและมะเร็ง Operation BIM สร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุล มิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ ด้วยวิทยาการภูมิคุ้มกันล่าสุดในศตวรรษที่ 21 ปลอดภัย ไร้ผลข้างเคียง